สายฟรีวันที่ 3 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยติดต่อลงโฆษณาโทร 0824022401 รับอยู่นะครับสันเทมาแล้วกีกี้ผู้นี้ครับในเซิร์ฟเวอร์ 599 เข้าสู่วันที่ 3 แล้วไปอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะอันดับอยู่ที่ 1833 เล่นช้า 1 วันก็เป็นแบบนี้แหละน้องชายนะแล้วก็อันดับ 1 ของเซิร์ฟเวอร์มีการเปลี่ยนแปลงครับ K9 สุนัขตำรวจนะฮะอยู่กิลของคารุมาด้วย 1 ST ไม่รู้ใครเนี่ยน่าจะเป็นคนรู้จักกับเรานี่แหละหมดกี่บาทถึงจะได้ดมเกงในโอ้ดูชื่อนะ ดูชื่อนี้ไม่น่าอ่านเลยครับแนะนำตัวนะฮะก็คองที่1นะครับแล้วก็ลิลินเนี่ยอยู่ที่2สังเกตว่าแต่ละกิล แต่ละอันดับอยู่คนละกิลกันเลยเนี่ยขับเคี่ยวกันมันครับเซิร์ฟเวอร์599ครับแล้วกิลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยของพี่เนี่ยอยู่กิลอันดับ62ชื่อว่าใจเกเรชื่อก็ไม่เป็นมงคลแล้วน้องชายซึ่งกิลเนี่ย VPM นะฮะเป็น หัวกิลปรากฏว่าไม่เชิญคนเข้าเลย คนมี21คนครับตอนนี้เอาเป็นว่าใครอยากเข้ากิลใจเกเรขอมาเลยนะคุณสมบัติไม่มีอะไรมากขอแค่เป็นคนที่ขยันเล่นตลอดเวลาแล้วก็ส่งเศษส่งรูปภาพให้กีกี้เท่านั้น <laughs> ล้อเล่นครับอันเนี้ยแต่ก็ให้ก็ดีนะแหละให้เป็นน้องชายเลยนะครับสมัครมาได้เนี่ยรับหมดเลย3คนที่มาใหม่ยอมรับทุกคนครับขอให้ขยันเล่นก็พอแล้วก็ช่วยกันตีบอสด้วยวันนี้ครับเราจบที่เลเวล38ไม่40ฮะคำนวณผิดพลาดครับนึกว่าจะ40จะแล้วนะลืมไปว่าตัวเองอ่ะเป็นเล่นช้า1วันนะได้38กับอีกกลางๆหลอดวันนี้ก็คาดว่าพรุ่งนี้จะ40ครับก็เลยทำให้พี่ต้องดองกระป๋องม่วงไว้ก่อนเนี่ยกระป๋องม่วง591อันที่ซื้อไว้ตั้งแต่ไอ้แพ็ค360เมื่อวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลเวล40เมื่อไหร่เนี่ยพี่ก็จะกดอันนี้เพิ่มเติมอีก3แพ็คเนี่ยอีก 1,000 เพชรเพราะว่ากันเพชรไว้แล้วเนี่ยกันไว้เหลือเท่านี้นะฮะเพื่อที่จะเอาไปลงของม่วงนั่นเองนะครับก็มันจะมีดันนะท้าสู้ราชาตอนที่เราเลเวล40อ่ะมันจะปลดล็อกมาเนี่ยฮะผ่านด่านอ้าวมันยังไม่ขึ้นอ่ะอันนั้นแต่มันต้องเลเวล40อ่ะมันถึงจะไปด่านต่อไปแล้วมีของม่วงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ลงครับเพราะว่าได้แค่ของฟ้าลงไปก็ไม่คุ้มเราเอาของม่วงไปเลยดีกว่าตอนนี้ก็พลังน้อยหน่อยนะน้องชายพี่ในส่วนของแพ็คนี้พี่กดซื้อเรียบร้อยเลยนะแพ็คสุดคุ้มการ์ดสัปดาห์คู่เพราะว่ามันต้องเร่งเลเวลจริงๆเพราะว่าแรกๆอ่ะเลเวลขึ้นแต่ละทีอ่ะมันมีกิจกรรมเยอะงั้นมันจะห่างไปเรื่อยๆก็เลยต้องรีบกดเพื่อเร่งเลเวลลดระยะเวลาห่างนะกับคนอื่นสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการหมุนกงล้อวันนี้เอาช็อกโกแลต5อันเลยเร่งเลเวลอีกเช่นเคยแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยวันนี้กดซื้อไปถึง152ครั้งแล้วก็กระป๋องม่วงกดแค่ครั้งเดียวพอว่าเราไม่ได้ลงนะเล่นตุนวันละ60ไปเรื่อยๆตัวดำยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อตัวดำวันที่มันขึ้นว่าจะหมดอ่ะคือก่อนล่วงหน้าที่มันจะหมดวันนึงมันจะขึ้นนับเวลาถอยหลังน้องถึงตอนนั้นค่อยซื้อก็ได้นะพี่ก็เก็บเพชรไว้ก่อนถ้าเกิดเพชรมันเกินก็จะได้เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะฮะแต่ที่แน่ๆสายฟรีต้องเอาตัวดำไว้ก่อนต้องเก็บให้ครบ 1,920 เพชรนะครับก็เหลือเวลาประมาณ3วันมั้งที่ตั๋วดำจะไปนะฮะมีเวลาเก็บอยู่พี่กะเวลาจากตรงนี้แหละเนี่ยเกวินไปตั๋วดำก็ไปประมาณนี้จนทำให้ตอนนี้เรามีตั๋วดำใน ID อยู่1นะฮะตั๋วแดงมีอยู่92ยังไม่เปิดครับพี่รอกิจกรรมปู่บอมเนี่ยหมดก่อนแล้วพี่ค่อยเปิดตั๋วแดงในกิจกรรม1เดือนนะฮะเนี่ยปู่บอมมันจะหมดอีก3วันปล่อยหมดไปเลยแล้วพี่จะได้แบบไม่ต้องมาเสียเพชรซื้อตั๋วแดงเยอะนะครับไปซื้อตั๋วดำคุ้มกว่าสำหรับสายฟรีเพราะว่าตัวที่เล่นยาวๆคือตัว UR นะครับแล้วก็ลุ้นว่าให้ฟินิกแมนมันออกเถอะเพราะตัวละครโคตรไก่แจ้เลยตอนนี้คอยังไม่มีเลยเอาจริงเดี๋ยวท้ายคลิปสุ่มตัวเหลืองกันอีกครั้งมี27ตัวก็ตามคอนเทนต์หน้าปกเลยครับในคลิปนี้เราจะมาแนะนำฮะเดี๋ยวหลายคนคงจะรู้ว่าจะมีกิจกรรม Fat SSR บวกมาถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดซึ่งในกิจกรรม Fat SSR บวกเนี่ยมันจะแจกลูกแก้วนะฮะแล้วของ Fat SSR บวกแล้วก็มีหินของฮีโร่จำนวน2หินด้วยกันก็คือแจกจาก quest 1หินแล้วก็ต้องซื้อด้วย 1,700 เพชรอีก1หินมีแค่2ทีนี้มันก็ประสานไม่ได้ถูกไหม มันก็ประสานแฟดไม่ได้นะประสานตัวฮีโร่ที่เป็น SSR บวกไม่ได้พี่ก็จะมาแนะนำว่าเราจะหาหินฮีโร่ได้จากไหนบ้างจุดแรกก็คือไอ้ตรงนี้นี่แหละไอ้ตัวม่วงเนี่ยเวลาสุ่มก็มีโอกาสได้หินของฮีโร่นะครับแต่โอกาสมันน้อยไม่ใช่ใครจะเหมือนมีฮารุออยในคลิปเมื่อวานนี้ที่พี่เปิดให้ได้2อันนะครับโอกาสมันน้อยมากเพราะว่าตัวหารมันเยอะเนี่ยหินพัฒนาเนี่ยโอกาส 1% เท่านั้นเองเมื่อวานยังได้เยอะเลยสภาพเอามาเพื่อนะฮะช่องทางนี้1ช่องทางแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ได้ช่องทางนี้มันมีช่องทางไหนบ้างก็ดูกิจกรรมนี้เลยตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดครับกิจกรรมเนี่ยสำหรับมือใหม่นะฮะรูปของไซตามะเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่ากิจปู่บอมที่ทำมาอยู่ตอนนี้เนาะก็คือเปิดตั๋วแดงให้ได้220จะได้ตัวปู่บอมให้เลือกระหว่างเกียโรสเกียโรปู่บอมซอมบี้แมนจักรพรรดิเด็กนะครับก็ถ้าเกิดเราสุ่มไปถึง200เนี่ยมันจะมีให้เลือกฮะเลือกหินพัฒนาว่าจะเอาฮีโร่หรือปีศาจเราก็เลือกฮีโร่จากตรงนี้แล้วก็เลยได้หินฮีโร่เพิ่มอีก1ก้อนจากตรงนี้นะครับหรือถ้าใครไม่ทำแบบพี่ ก็คือไม่ทำ quest เนี้ย พี่ไม่ทำ quest นี้พี่ก็รอ quest เนี่ยพอมันรีหมดวันปุ๊บ3วันเป็น0วันปั๊บมันจะมีกิจกรรมใหม่มาเป็นทัตสึมากิซึ่งให้เปิดตั๋วแดงเหมือนกันเปิดตั๋วแดง200อันมีระยะเวลา1เดือนจะไม่แค่1อาทิตย์เหมือนนี้ละอันนั้นจะมีเวลาให้หายใจหน่อยนะครับ1เดือนเปิด200ใบก็จะได้หินพัฒนาฮีโร่เหมือนกันพี่จะไปเอาตรงนั้นก็ใครวางแผนที่จะเอาหินฮีโร่ก็เก็บไปตรงนั้นก็ได้มีเวลาเก็บ1เดือนด้วยกันนะครับถามว่ามันแตกต่างจากไอ้1สัปดาห์ไอ้ไซตามะอันนี้ยังไงบ้างไซตามะของโหดกว่าให้ของอัพตัวอัพเลเวลดังนั้นแถมมีตัวม่วงด้วยอันนั้นมันจะเป็นของเพิ่มแบบฝึกฝนนะฮะมันจะเพิ่มพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าอันเนี้ยมันจะได้แบบอัพตัวอย่างคุ้มเลยนะแต่ว่าสายดองอ่ะมันไม่ทันมันดันมาพร้อมกับตัวดำเลยต้องเลือกตัวดำครับเท่านี้เราได้หินฮีโร่จากกิจกรรมแฟด2อันแล้วใช่ไหมจากอันเมื่อกี้อันนึงแล้วนะฮะเป็น3อันยังขาดอยู่1อันเอาตรงไหนครับตรงนั้นนั่นก็คือกิจกรรมฮีโร่ X ปีศาจฮะ ฮีโร่ X ปีศาจที่จะมาตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะวันที่2เนี่ยมันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราดูแล้วนี่ฮีโร่ X ปีศาจครับเราลองเลื่อนด่านไปเรื่อยเรามาด่านลำดับ1ด่านที่26ของรางวัลก็คือปลาฮีโร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเริ่มเกมต้องมีตัวแบกที่สามารถพาให้เรามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็อัดเลเวลให้มันไปไวก่อนที่กิจกรรมมันจะหมด5วันเนี่ยให้เราถึงด่านนี้ นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันแจกตัวให้ผ่านด่านได้ง่ายแล้วอย่าง Genos SSR หรือว่าจิงโจ้ราชาใต้ดิน SSR ซึ่งแบกได้ฝั่งฮีโร่แล้วก็ปีศาจจะช่วยทีมได้นะครับตอนนี้เนี่ยพี่ถึงด่านแค่14เพราะเลเวลพี่ยังน้อยแต่เวลาเหลืออีก5วันพี่ว่าพี่สามารถทำได้ในการถึง ด่าน26นะครับแล้วก็ได้หินฮีโร่เท่านี้เราก็ได้หินฮีโร่ครบ4อันแล้วสามารถประกอบแฟลช SSR บวกได้หรือว่าใครมีลูกแก้วจักรพรรดิเด็กลูกแก้วปู่ซิลเวอร์แฟรงค์กระบองเหล็กและมีตัวด้วยก็ประกอบตัวนั้นๆได้นี่คือสิ่งที่สายฟรีสามารถทำได้นะครับในการเอาตัว SSR บวกฝั่งฮีโร่มาหรือว่ากิจกรรมนะครับครบรอบ4ปีหรือกิจกรรมใหญ่ๆอ่ะมันมักจะมี หินฮีโร่มาแจกนะครับอย่างกิจกรรมของพี่ก๊อตที่เพิ่งหมดไปครบรอบ4ปีเกมใช่ไหมหรือว่ากิจกรรมกล่องม่วงกระป๋องม่วงบางเดือนจะมีของรางวัลเป็นหินพัฒนานะครับก็ต้องลุ้นในตอนนั้นแล้วกันนะแต่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เราสามารถดองได้และครบ4อันเลยถ้ากิจกรรมแฟลช SSR บวกมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนแค่ลุ้นอย่างเดียวขอให้แฟลชมันมาเถอะน้อง ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่แต่ว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าประมาณสัปดาห์ที่2ถึงสัปดาห์ที่3ของเซิร์ฟเวอร์เปิดมาลุ้นกันครับ599เราจะมาไหมถ้ามาพี่จัดแฟลชแน่นอนบางทีนะแฟลชอาจจะได้ก่อนฟินิกแมนด้วยฟินิกแมนนี่ยังไม่มีวี่แววที่เราจะสุ่มเลยอะรอกิจกรรมนี้หมดก่อน และแล้วก็ได้เวลาแห่งความเกลือไม่ใช่สิความโชคดีกันบ้างครับเราจะมาเปิดตั๋วเหลืองนะ27ใบนะเปิด2โลก็พอนะ20ใบก็หวังตัวคอแหละตัวคอไม่มีเลยหรือว่า SSR ตัวไหนก็ได้ออกมาให้มันชื่นใจเหอะ ID ไม่มีอะไรเลยอ่ะมาลุ้นกันตัวเหลือง10ใบแรกของ ID นี้ครับ Phoenix Man SSR บวกนะครับแต่ว่าตัวเหลืองมันไม่มีน้องชายขอเป็นตัวแบกทีมกันแล้วกันใส่ตามมาขอชาร์จพลังแล้วก็กระโดดต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง เกลือไปแล้วหนึ่ง ขอเป็นหน้ากากหวานแล้วกันนะ G-Not ได้คอจริง แต่ G-Not SSR บวกมันอยู่ในทีมน้องมันจะมาใส่คอได้ยังไงเนี่ย โอ้เหลือจะเชื่ออีก10ใบของตัวเหลือง ขอตัวดีๆหน่อยแล้วกัน SSR ยังไม่ออกเลยนะ ตัวเหลืองเนี่ยถือว่าเป็นโลที่80แล้วมั้งแต่เกมเปิดมาลุ้นกันครับไซตามะขอต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้าเลยคราวนี้ไม่ต้องม่วงอะไรทั้งสิ้นเกลือเละเทะโอ้โห N N N R N N N โอ้โหเรียบร้อย ไม่ออกอะเปิดทีละใบได้ไหม ตั๋วมีอยู่7ใบอะเปิดทีละใบเผื่อมันได้ครับ มันต้องการตัวใหม่จริงๆที่มาแบกทีมให้มากกว่าที่เรามีอยู่อะปั้นไมโกะพัดมาอย่างนี้ จิกโกกลุ่มพาราไดไก่แจ้เปิดทีละใบฮะรัวๆเลยใช้สูตรแบบกดข้ามน้องชายใครดูถึงตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ขายของขายขนมอะไรอย่างเงี้ยสามารถโฆษณากับช่องพี่ได้นะฮะติดต่อทางเบอร์พี่ได้เลยนะครับค่าโฆษณาไม่แพง เดี๋ยวทำให้เหมือนใครขายขนมใครทำอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วพวกปีศาจใต้ดินป่าเถื่อนจริงๆมาสู่ในไอดีทำไมเนี่ย4ใบ มันจะไม่มาสักอันจริงวะ SSR ขอ SSR แทงท็อปไทเกอร์อ้าย นายชอบเสื้อกล้ามหรือเปล่า มาแล้วอุกกาบาตตกครับกิกี้เล่นสูตรข้ามสูตรข้ามนี่ไม่ติดนะสีทองออกมาเหอะออกมาปาชิโน่ เหลืออีก2อัน เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อเกลืออย่างต่อเนื่องไอดีนี้กดไปเลยป้อมชารันโคเอาไปทำทีมศิลปะการต่อสู้นะใบสุดท้ายของตั๋วเหลืองเรามาลุ้นกันไม่กดข้ามละ โลนี้จะไม่ข้ามเด็ดขาดน้องชายมาแล้วไซตามะขอกระโดดต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงเรียบร้อย เกลือเละเทะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคามาคิวรี่ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ไม่มีตัวอะไรใหม่ๆมาใน AD เลยนะครับอีก3วันรอกิจกรรมปู่บอมหมดและพี่จะเอาตั๋วแดงทั้งหมดสุ่มละน้องชายวันนี้มี92ใช่ไหมล็อกอินของพรุ่งนี้มีแจกอีก10เพราะพี่เล่นช้ากว่า1วันแต่รับรองว่าอดทนเป็นกระสอบทรายตอนนี้อนาคตข้างหน้า ID นี้เฉิดฉายแน่นอนก่อนไปกิวใจเกเรมาลุ้นกันนี่พี่ต่อถึงภาพนี้แล้วครับส่งภาพให้หน่อยสิน้องชายขอออกดีๆหน่อยได้หรือไม่อย่าซ้ำนะโอราโอรากดรัวๆครับขอไม่ซ้ำถ้าซ้ำแล้วส่งให้ด้วย สวยเฮ้ยทำไมดวงดีขนาดนี้เปิด5อันยังไม่ซ้ำเลย6อันไม่ซ้ำ เหลือจะเชื่อนี่ดวงกิกี้จริงไหมเนี่ย7อัน โอ้ my god 8ไหมอ่ะซ้ำจนได้ไม่น่าทักมากเลย ขอมาครับ A1 นะมีซ้ำอันนึงใครอยู่กิวใจเกเรก็ขอได้หรือว่าใครอยากเข้ากิวขอมาเลยขอคนขยันนะน้องชายบิดหมดเปล่า